มาค่ะ วันนี้มาทำเมนูยอดฮิตใน TikTok กันเลยนะคะ คือเห็นแล้วก็อยากทานมากๆเลย แต่คือพื้นที่ที่เราอยู่คือไม่รู้จะหาสั่งจากที่ไหนนะคะ ไม่มีการทำขาย ไม่มีชีสบอร์ดขายเลย วันนี้เราก็มาทำเองกันเลยนะคะ นี่ค่ะ จัดเลยถ้วยเล็กถ้วยน้อยเต็มไปหมด สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือน้ำผึ้งค่ะ ก็ทำครั้งแรกนะคะ คิดว่ามันน่าจะไม่ยาก เอาทุกอย่างมาจัดรวมกัน นี่ค่ะ พระเอกของเรานะคะ ตัวชีสค่ะ อันนี้ซื้อน้องเขามาจาก อ่า ท็อปนะคะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาท น้องเขานุ่มมากเลยนะคะ นุ่มแล้วก็หอมชีสมากๆเลย ใครชอบชีสแบบชนิดไหนเราก็ซื้อได้นะคะ ตามใจชอบเลย บางคนชอบกลิ่นบลูชีสหรือว่าชีสสดชีสอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ส่วนเครื่องเคียงต่างๆนะคะ วันนี้เรามีองุ่นแดงนะคะ มีอัลมอนด์ มีเม็ดฟักทอง แล้วก็ต้องมีแครกเกอร์นะคะ แครกเกอร์เราใช้เป็นรสจืดหรือว่ารสเค็มก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแผ่นวงกลมสี่เหลี่ยมได้หมดเลย เราก็ดูหลายๆคลิปมานะคะ แล้วก็มาลอง ตอนทำก็หิวแล้ว กินแครกเกอร์กัน อันนี้คือคำแรกนะคะ ตื่นเต้นมากเลยว่ามันจะเป็นยังไง รอดูราดน้ำผึ้งฉ่ำๆไปเลยค่ะ ตื่นเต้นอะ ในใจก็ลุ้นว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะอืมมันว้าวมากนะคะทุกคน มันว้าวจริงๆ มันแบบ มันฉ่ำ มันหอม มันบอกไม่ถูกอะ มัน มันมัน มัน อันนี้ลองแบบไม่มีองุ่นนะคะ อยากรู้ว่า เอ๊ะ มันจะหวานไหม สรุปคืออร่อยทุกคำนะคะ ว่าจะกินเล่นๆ แต่คือเพลินมากมา มาดูแบบชัดๆกันนะคะ นี่ค่ะ ชีสเน้นๆนะคะ ส่วนตัวชอบแบบองุ่นกับอัลมอนด์นี่คือเข้ากันมากเลยค่ะ แล้วก็ราดน้ำผึ้งนี่ค่ะ ฟินมากนะคะ ไปลองทำทานนะคะ Enjoy ค่ะ